สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายจากออสเตรเลียค่ะมื้อนี้ทักทายแบบตื่นเต้นแฮงค่ะพากินแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเพิงขมเห็ดเพิงขมใจบ่คิดว่ามันสิออกไวปานนี้ค่ะปกติมันสิออกช่วงท่านว่ามกรากุมภาก็ว่ากันไปค่ะมื้อนี้ไปย่างออกกำลังกายเหลียวไปเห็นอีหยังเห็ดตุปุติปิอยู่บัดได้แท้เป็นเห็ดเพิงขมค่ะส่วนเห็ดดอกนี่อันเป็นเห็ดเพิงอีหยังบูเจ้ยจำชื่อบ่ได้แต่ว่ากินได้อยู่ค่ะกินบ่ตายเคยกินอยู่ค่ะก็สิเอาเห็ดเพิงขมมาต้มให้มันจืดใส่อันผงชูรสกับน้ำตาลลงไปให้มันจืดค่ะต้มโดนๆมันก็จืดนะคะบัดนี้ก็สิมาแกงใส่หน่อไม้ใส่เห็ดเผิงที่เฮาต้มไว้แล้วค่ะพริกหอมแดงตะไคร้แล้วก็ข้าวเบื่อค่ะใส่น้ำยานางลงไปค่ะบัดที่นี่ก็สิต้มโอ้ยบ่ทันได้ต้มค่ะใส่บักอือลงไปน้ำเออเกือบลืมบักอือ <laughs> บัดที่นี่ก็สิต้มให้น้ำยานางเดือดก็สิมาใส่น้ำปลาน้ำปลาร้าครูน้องนัวนัวจวดจวดค่ะแล้วก็ผงชูรสและรสดีค่ะต้มต่อไปให้อันบักอือมันสุกดีค่ะพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้กับเห็ดนั่นเฮาต้มสุกแล้วเด้อบัดที่นี่ก็สิตักฟองออกค่ะพอทุกอย่างสุกดีก็สิมาใส่ผักอีตูผักกะแยงแล้วก็ผักหวานท้ายสุดจ้า
ไอทวนทวนควนหวยหวย แกงเห็ดเผิง เทิงเห็ดเผิงขมเทิงเห็ดเผิงท่ามอีหยังก็ว่ากันไป แกงใส่หน่อไม้ สดน้ำโกโก้ไม่ยังเงาอยู่ เอาจำน้ำ มึงดอกเห็ด อืม อ่า อืม อืม ยำปึ๊ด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 ดีดี ผักหวาน ผักหวานนี่เก็บมาจากบ้านนะช่วยจ้า โอ้กำลังปรุงหย่อนงามเลยเพราะว่าฝนมันตกหลายฝนตกเล็งๆค่ะ อืม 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 พูดแล้ว ขมกับหวานไปน้ำกันได้บ่เห็ดเผิงขมกับผักหวาน อืม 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 แซ่บเสย เห็ดเน้นๆเห็ดเน้นๆเห็ดเน้นๆค่ะ โอ้เหียก็เหียไป มันนัวเนาะ มันแซ่บ น้ำมันนาเห็ดเผิง เจ๊มักเห็ดเผิงขม <laughs> มันสิขม เจ๊เป็นคนมักกินขม ค่ะ มันสิแซ่บ น้ำปุ๊ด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 อ๋อ เห็ด อิหยังก็เห็ดเม็ดบ่ อืม ยอมภาคใต้สิเอิ้นเห็ดเม็ด นี่ อ่ะ อืม แซ่บแฮง บ่ใส่ซ้อนละงานนี้ เอามือหยุมเอา เอามือหยิบเอา ผักหวาน บักอึหรือฟักทอง อืม อ๋อแซ่บผัก อ่ะ บ้านเฮาเริ่มหนาวแล้ว ก็สิบ่มีเห็ดเลยเนาะหรือจั่งไหนจัง รู้สึกว่าสิเบิดแล้วล่ะเห็ด ทางออสเตรเลียนี่ เป็นล็อตแรกที่เจ้ยเห็นแล้วก็แกงกินเลยค่ะ อืม แซ่บ <laughs>